สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบิ๊ก เทรกเตอร์ครับผม เอาเดี๋ยวพาเบิ่งจอห์นเดียร์ครับ โอ้ อยู่กับงานปรับนาคือเก่าครับ ลุยซุมื้อ โอ้ย เร็วจัด เอามาเบิ่งการอุ้มดินครับ โอ้ โอ้ ไปแบบเนียมๆ เนียมๆ เลย เอาอยู่กับงานปรับนาคือเก่าครับ ฝั่งผมก็จะเป็นคูโบต้า โอ้ แดด แดดเป็นตาหน่ายครับ ฝนนี่บ่มีตกเลย ปกตินี่ส่ำนี่นั่นปลูกมันนี่งามเบิดแล้วครับ หลังสงกรานต์ก็เริ่มหว่านข้าว อันนี้ โอ้ บ่ทรงบ่คือครับ แห้งหลาย เอาเดี๋ยวหลังสงกรานต์บอกลายาง 8-18 ได้เลยครับ เดี๋ยวเจอกันในรูปโฉมทรงเก่าครับ 9.5-18 รับรองไต่ชึบๆๆๆ ไปเลยครับ หน้าสัมผัสใหญ่ขึ้น รถนี่แรงกว่าเก่าครับ เดี๋ยวอาจจะแต่งโบโมปั๊มครับ เดิมๆ นี่ก็ถือว่าแรงแล้วครับ แต่ยังแรงบ่พอ มันต้องควันดำครับ มันต้องควันดำคือเขา มันยังแฮง สงสัยยังแรงไม่พอ เอาแบบมันควันดำยิงออกคือเขานี่เนาะ <laughs> เอาแบบควันดำนี่ยิงออกเป็นเส้นโลด มันจั่งสิแฮงคือเขาว่า แต่งปั๊มเอาครับ คายน้ำมันลง ใส่ยางหน้าใหม่รถก็สิทรงฮึกทรงใหญ่ขึ้นครับ เปลี่ยนข้างอีกข้างละก้อน เป็นข้างละ 100 โลครับ รับรองนี่ดุดันแน่นอน ครับ ลุยป่านี่สบายๆ เลยบาดนี้ ก็นี่ก็ล้อหลังแทบจะบ่ฟรีครับ ถ้าใส่ข้างละ 100 โลนี่ รถแฮ่งหนึบกว่านี้ครับ มันสิหนึบกว่านี้ ดันนี่ ถ้าดินส่ำนี้นะ ถ้าบ่เปียกนี่บ่ โอ้ ดันเพลาเดียวยังได้เลยครับ แต่ว่ากำลังมันสิบ่เต็มที่เท่าสองเพลาเนาะ นี่ ตักบาดเรียงบาดเลยครับ โอ้ ถืกใจสายจวดเลยครับแนวนี้ ผู้ใดมักแบบเร็วๆ เนี่ย แต่ว่าอุ้มดินนี่ต้องฝีมือจักหน่อยครับ เร็วดี จะได้กระทะตัว 5050E นะครับ มาใส่กระทะยางหลัง หน้าสัมผัสมันใหญ่ดีผมว่า ใส่เข้าไปคือสิงามเลย ยางหน้า 9.5 กระทะก็คือสิเป็นตาแพงครับ <laughs> แต่ว่าถ้าเอามาใส่ตัวนี้มันใส่ได้ครับ กระทะเขามัน แต่ว่ามันสิบีบหน้ายางเข้า เฮ็ดให้หน้ามันน้อยลง แต่ว่ายางสิสูงขึ้นนะครับ ก็เห็น 5050E มันคือทรงงามอยู่ มาใส่รุ่นนี้เนาะ หน้าอ้วนๆ คือสิงามดีผมว่า ดินแห้งๆ แนวนี้แฮงอุ้มสบายครับ ถ้าเป็นดินทรายนี่อยากหนืดจักหน่อย แต่ดินแบบนี้บ่ สบายๆ เลยครับ อุ้มเทื่อละหลายๆ ไปเลย คันใบมีดใหญ่ๆ อันนี้ใบมีดบ่ใหญ่ปานใดครับ ใบมีดเมตร 80 แต่ว่าอุ้มดินนี่สู้ใบมีดติตี้เฟิร์สบ่ได้ครับ ใบมีดตัวนี้ ใบมีดติตี้เฟิร์สคันเก่าผมนั่นอุ้มดินดีกว่านี้อีก ตัวนี้มันม้วนดินดีอยู่ครับ แต่ว่ามันอุ้มดินไกลๆ มันซ่าออกเบิดครับ ใบมีดมันโค้งโพด อุ้มดินนี่สู้ตัวนั้นบ่ได้ ติตี้เฟิร์สอุ้มดินดีกว่าครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามมานำครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ